สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับในช่องน้องมอสตกปลานะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะมารีวิว เบ็ดตกปลาตัวเก่านะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อ ผมเล่นดินอยู่ครับ แล้วผมก็เลยดึงมันออกมาจากดินเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนแรกผมเห็นแมลงสาบเต็มไปหมดเลยครับ อยู่ข้างในนั้น เป็นหนึ่งนะเหนื่อย โอเคเริ่มเราต่อได้ อันนี้เป็นทุ่นซิงหลิวนะครับ มันเป็นทุ่นที่ถ้าเกิดว่าลอยน้ำแล้วอ่ะ สมมุตินะ อันนี้ใช่ไหมมันลอยน้ำอ่ะ มันจะลอย ตั้งแบบนี้มันจะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ตะกั่วมันก็จะลอยแบบ นอนอ่ะ นอนอยู่แบบเนี้ย เข้าใจไหมคือมันนอนแบบเนี้ย อันนี้เป็นตัวเบ็ดสีทองนะคือแม่ผมจะให้แม่สั่งตัวเบ็ดสีเงินแล้ว แต่ว่ามันไม่มีนะครับ ก็ สั่งตัวเบ็ดสีทองไปแล้ว วันนี้ผมจะชวนพาไปตกไหมก็ไม่นะครับ เพราะ ไม่ค่อยดีครับ ผมน่ะไม่ค่อยดี stopper สีฟ้า อันนี้มัน ไม่รู้ใช้เอ็นตกปลาอ่ะนะผมใช้นานมากแล้วครับ อันนึงครับ ขอติดกล้องก่อน อันนี้ผมอาจจะแปลกหน่อยนะ ผมใช้น้ำมันติดกับกำแพง อันนี้ก็เป็นเส้นเอ็นนะครับ สายเอ็น แล้วก็มีหนังยางที่ยึดสายให้ติดกับคันตลอดเวลาด้วยนะครับ แล้ว ขออนุญาตนะครับ อัดคลิปอุ้ยเนี่ย เห็นนะ โอเค นี่ครับ มันก็จะท่อ PVC ทั่วไปเลยนะครับ คือผม ไม่ได้ใช้ขวดน้ำไม่ได้ใช้ไม้แต่ผมใช้ท่อ PVC นะครับ โอเคครับ